โปรดอาริยธรรมน้อมนำความสงบสุข โลกกำลังจะปรับเปลี่ยนยุค คนที่บริโภคอาหารพฤกษาชาติ พืชผักผลไม้ สมุนไพร ที่นำมาต้มยำทำแกงได้ร้อยพันเมนู จะเพิ่มพูนทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่กินค่าซื้อขายชีวิตเลือดเนื้อสรรพสัตว์จะล้มหายตายจากด้วยโรคร้ายโควิด ด้วยโรคร้ายต่างๆ ด้วยอาเพศภัยต่างๆ วันคืนละเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน มากมายทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ตำหนักตรีมูรติพุทธอาริยเมตไตร สถานปฏิบัติอารยธรรม พ่อพระอารยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด